โอ้
อืม
กี่ตี้แล้วเนี่ย
โอ้ยทำไมมันลงไวกว่า
มึงต้องให้พี่เมย์ลงเว้ย
เรา
เอาเหรอโอเค
เราอย่าไปลงตรงนั้น เว้ยเนี่ยนี่ก็มีนะ
อย่าลงตรงนั้นฮะ
เราลงข้างบนข้างบน
อย่าลงตรงนั้น อย่าลงตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่
มีข้างบนหนีมาข้างบนเลย
โอ้ย
ก็แตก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 
เออเออรู้แล้ว
เอ
น็อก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 
อ เดี๋ยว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 
เปิดประตูเปิดออกสู่
เดี๋ยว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 
ไม่ได้เหรอ
ตามเลยตามเลย มึงตามเลยอยู่ข้างบนนี้
Charging on my shield.
เดียว เออ อะไรอ่ะกูยิงสามตัวทำไมกูได้แค่คิวหนึ่ง assist หนึ่งอ่ะ ต้องได้สาม
Gone now, say hello.
เออเฮ้ยเดิน
มีแค่ตี้เดียวอยู่
กระจอกพี่เมย์ขอเลยสิบห้าตี
เฮ้ย
<laughs>
เฮียอันนั้นมันจะครึ่งหนึ่งแล้วนะ
<laughs> เดือดไงเดือด
วิ่งแมนสองกระบอกไปเลยไหมล่ะ
โน่หนูเป็นเฮมหลอก
เฮ้ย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 
ใครยิงวะ
มันมามันมา
มันไปตีกับที่อื่นมา
New kill leader? Not for long, pal.
มันตีกับที่อื่นมาเห็นป้าบอกแล้ว
Saw someone, and I don't think they're selling cookies.
ขอเติร์ดขอเติร์ดหน่อยขอเติร์ดหน่อย
Arc star sent.
เอาตัวนี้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 เออ ไอชิวหิวคิว
เออโอ้ยเหี้ยตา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 ย
เฮ้ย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 
หิวคิวหิวคิว
เดี๋ยว ทำไม scope พี่ไม่มี scope วะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เรียนค่ะ
เหมียวคานขึ้นมาคานขึ้นมาเร็วเร็วเร็วๆ
หมอ ไฟหนูหน่อยหมอ
หม้ออยู่นี่นะหม้อ
หมอมาใกล้ๆดิพี่เมย์ โอ้ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยเราอะ
อะไรหม้อก็ต้องหลบหน่อยสิ เห็นไหม สโคปพี่ไปไหนวะเนี่ย
มีหม้อปะ
หม้อมิ้นหมิวหมิวใช้ไปแล้ว
Recharging my shields.
หมิวหมิวใช้ไปแล้วอ่ะ
ไปเอาไปเอาที่มันไปเอาที่มันไปเอาที่มัน เอาตีนี้
ข้างหลังนี่มันไปยังอ่ะ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้
มิวมิวใจเย็นมันเปิดอันติมิว
มันไม่โดนสบายดีไหมล่ะ
เออเออ
<laughs>
เลยมันได้เลยแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวควันใครวะ
ยิงอยู่ยิงอยู่
Inside the ring.
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้ามันไม่มีมันมันไม่มีเลือดแล้วมันมันมันไม่มีเกาะแล้ว ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
เออ
สโคปพี่
เอาให้ได้มีอีก
ตายแล้วตายแล้ว
ให้ได้เอาให้ได้มีอีกเอาให้ได้
ใจเย็นโว้ใจเย็นกูมีกระสุนแล้วโว้ย
เดี๋ยว
มึงมาช่วยตัวนี้โอ้ยพี่จะไม่ได้แล้วนะน่ะ
กูยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิงอยู่ กรอบมันแตกแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยสัตว์เอ้ย ห่วยเอ้ย
เดี๋ยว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 
บอกว่ามีสองตัวตรงนี้ขึ้นมา แงนด้วย
New I'm spotted. Taking fire.
แม่ตัวเดียวไม่ตัวเดียวไม่ตัวเดียว
เล่นไม่พร้อมกัน
Reloaded. On your feet.
ว่ากูเล่นวิงแมนสองกระบอกดีกว่านะ
ใช่ พี่เมย์ยิงพี่เมย์ก็ใช้ดิ ช่วยทดช่วยทดกำลังเราด้วย
<sighs>
ก็คือส่งพี่เมย์ไปเกิด
แต่พี่ต้องมีคูณนะ
One moment, I must use the Phoenix kit.
อยากได้กระสุนบ้างตอนเนี้ย
สองเหรอ
เอาอะไรอ่ะพี่มีแต่
ไลท์เอาไลท์
มี พี่มีแต่เฮฟวี่ฮะ
Light ammo here.
กูเฮฟวี่กับกูเฮฟวี่กับอีวา
อ้าวเหี้ย
สุด
กูก็ไม่มี
Deploying health drone.
กูก็อยากได้กระสุน shotgun เหมือนกันว่ะเดี๋ยวนะ
พี่มีแต่เฮฟวี่ฮะ โปรดทราบ ใครเจอ bootloader
I need a hop up. Boosted loader.
พี่ขา
Got a hop up here.
พี่เมย์หนูก็ไม่ได้ใช้หนูยังยิงได้เลย
Turbocharger.
เออ
เอาให้นัดมันเยอะกว่านี้ไง
Calling in a lifeline package.
ได้อยู่ เมย์ก็เปลี่ยนปืนแล้วเมย์ก็เอากระสุนมาให้หนูดีกว่า
Up, snap, X, got an X, got a, got a hop up here.
เฮ้ยมี Hammer Point ด้วยนี่หว่า
แต่กระตุก
แต่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยกระสุนกูอยู่ไหนเนี่ย เหลือจุดเจ็ดนัดไอสัตว์เมื่อกี้กูยิงได้อีว่าหมดเลยนะน่ะ
เฮ้ย
โคตรเศร้า
ที่ไม่มีเกาะม่วง
Here. Level three.
เอ้ยใครแม่งเล่น heavy วะไอ้เหี้ยหายไปไหนหมด
เอา heavy เหรอมาพี่มีเพียบเลย
ไหนอ่ะ
Heavy, heavy ammo here.
ไม่ไม่ก็ต้องหาใหม่
อ่ะหาอะไรใหม่อ่ะ
ที่ที่พี่ใช้ก็ใช้ไป
โอ้พี่ถือ Wingman อยู่เนี่ยพี่ก็จะเอา light ammo เหมือนกัน
หนูมีสิบแปดนัด มัน เจอ
Hang on, I'm crafting.
เนี่ยมาเอาไปหมิว
Heavy ammo, heavy ammo here.
มาแล้วกลับมาละไม่มีจริงๆอะแถวเนี้ยถ้าเดินคงต้องเดินวนรอบนี้
I need it.
ถ้าจะเอาจริงๆคงต้องวน
คือเมื่อกี้เนี่ยพี่ถือ Wingman สองกระบอก มีกระสุนสามร้อยกว่านัด โอเคปะ
เลยแต่มันใช้นิดเดียวไง
ใช่ไกลมาใช้นิดเดียวไง
ยิงโดนอยู่เหมือนกันนะ
เออเพราะฉะนั้นเอาให้หนูเยอะๆ Hemlok หนูใช้เยอะ โชคดีนะยิง Hemlok แม่น
เฮ้ย เหมือนมีใครมา
Contact with target.
มันมา
อยู่นี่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 
มันมามันอยู่กับพี่
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเห็นแล้วเห็นแล้วบุกเลยบุกเลย
พี่กำลังหนีอยู่
โดนโดนตัวนี้ตัวนี้พี่แมนตัวนี้ก่อนยิงมันก่อนยิงมันก่อน
Reload. Enemy down.
เอาตัวบนก่อน
เออเออเออสวยสวย
ดีมากดีมากดีมาก
Enemy taken out.
Cooper, you're the kill leader.
อยู่อยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ย กระสุนพี่หมดว่ะ
มีนั่นปะ
เฮ้ยมันเอามาให้แล้วสี่ร้อยกว่านัด
มี heavy แล้ว heavy เนาะ
อ่ะ ทำไมพี่รูทไม่ทันวะ
เนี่ยกูเกาะแดงแล้วอ่ะมึง
เก่งมากเก่งมาก ทำดีแล้วทำต่อไป
เออ ขอบใจเพื่อน
ทำดีแล้วทำต่อไป ทำดีแล้วทำต่อ
ทำ มันเข้ามาก็ออกไปวะ
นั่นดิ ทำไมพี่แกเขามีสองตัวเขาก็กล้าเข้ามาที่เราอะ
Objects here.
เพราะว่ามึงอ่อน
Mid-range.
โอ้โห
เพราะว่ามันเห็น เพราะว่ามันเห็นแค
No
่
มึงเห็นพี่กล้วยปะมึงเห็นลูกพี่กล้วยปะลูกพี่กล้วยคือกัปตันทีมของกูมึงเห็นลูกพี่กล้วยปะเกาะแดงไอ้สัส
แค่พี่เว้ย สัตว์
ลูกพี่กูเลยนะวันเนี้ย
damage น้อยกว่าชาวบ้านเขาแน่เลยอะ
ลูกพี่กูเลยนะวันเนี้ยเขาเป็น
อุ้ย
เอ็ม วีพีนะเว้ย
พี่พี่เพิ่งดู damage พี่ว่ะ ห้าร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่ล่ะ
ห้า
ห้าร้อย
กล้วยมึง
คิว
ห้าสิบ
โชว์มึงมึงพูดออกมาเลยมึงพูดออกมาเลยกล้วยมึงประกาศให้โลกรู้เลยมึงพูดออกมา
แปดร้อย แปดร้อย
กูก็แปดร้อยกูสี่คิว
นี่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  ห้าคิว
มึง มึงเจอมึงเจอคนล้านหรือยัง
ไอ้เคียกูหนึ่งคิว
นะ
assist สี่
มึงเจอ มึงเจอ
เปรต
มึงเจอคนล้านยัง มึงเจอคนล้านยังมึงหาตัวได้ยัง
ให้ได้แล้วมึงกูรู้แล้ว
<laughs> เนาะ
มันชัดเจนขนาดนี้
กูบอกแล้วนอกจากเขาฆ่าเพื่อนร่วมทีมแล้วเขา เขายังทำได้อีกหลาย อย่างเลยนะคนเนี้ยกูบอกเลย
One minute. Rings nearby.
เรื่องทรยศเขาเก่งมากคนเนี้ย
เฮ้ย แต่บิวบิวบิวสี่คิวไม่ใช่เหรอ
เปิดไป
แน่นอนแปดร้อยก็ประมาณนี้อยู่แล้ว
ฮะ
ควายกูหนึ่งคิวค่ะ
<laughs>
มิวอ่ะบิวบิวไม่พ้นลัด
ไม่ได้ละ มันเหมาะสมแล้วกับพื้นที่ เฮ้ยทำไมมันกลับไป energy ตรงนั้นวะ
ไม่มีแต่ heavy วะบิว heavy เพียบเลย
Heavy ammo here.
โอ้ยไม่มีกระเป๋าใส่
Thirty seconds.
แล้ว
Rings close.
ทำไมไม่มี light เลยวะ
เฮ้ยไรเหรอเจอเยอะแยะเลยนะ
พี่เจอแต่ heavy ทางที่พี่มาเนี่ย
เหลือห้าตากวด
อ๋อ
เหลือห้าตากวด แอบตรงนี้แป๊บ
<sighs>
แอบตรงนี้แป๊บ โอ้กดผิด
อุ้ย
กดผิด
เอ๊ะเราต้องเข้าวง
กดผิดอ่ะมึงแล้วเมื่อไหร่กูจะ reload ulti เสร็จอ่ะ ฮะ มึงรู้กูกูจะกดย่อเว้ยแต่กูไปกด Z อ่ะ
Ring. Moving now.
กูแค่อยากกูแค่อยากนั่ง
เอ้า
ปืนอะไรวะ
เองอ่ะทำไมมันต้องกด ulti กูด้วย
ปืนใครเนี่ย
กูแค่อยากนั่งเองอ่ะเพื่อนแล้วปุ่มนั่งคือปุ่มอะไรอ่ะ
เอาแป๊บ
ปุ่ม ซี
เออแล้วกูกดตัว Z อ่ะมึงแล้ว ulti กูก็หายไปเลย
<laughs>
กูจะต้อง reload ulti ใหม่อ่ะมึงตอนขณะที่เหลือห้าตีแล้วอ่ะ
Here's your birthday present.
ฮะ
กูเศร้าอ่ะ
มิวก็ไม่ค่อยชอบโลกเทาๆไม่ใช่เหรอไม่เป็นไรหรอก
กูว่า ไม่ค่อยไม่ค่อยแต่พูดตามตรงนะว่าที่เราชนะมากขึ้น กว่าเดิมเยอะเพราะว่ามีตัวนี้กูบอก
Body shield here.
เห็นว่าจะบอกว่าเพราะมีกล้วย
Level four.
ไม่ไม่
อ่าฮะ
กูว่าแบบตัวกูมัน support ได้จริงๆอะคือเวลาเห็นศัตรูมันได้เปรียบอยู่แล้วอะ
เกาะทองไหมเกาะทอง
การเห็นศัตรูก่อนมันมันมันมีชัยอยู่แล้ว
พี่มาแล้ว
อย่ายิงเหลือห้าตีแล้ว ulti ไม่พร้อมว่ะเพิ่ง สามสิบ เอง
Replicators on the way, amigos.
มึงไปหาที่ชาร์จดิ
กดผิดไอ้เหี้ย ยิงกันละยิงกันละยิงกันละ
เฮ้ยมันยิงกันอยู่ ยิงกันอยู่
ก็ต้องมองด้วยตาของตัวเองไปเลยเว้ยเพื่อน
Might be something good this way.
ใช่เหรอ
โน่มันจะเร็วขึ้นมันจะช่วยให้ให้ ให้
Let's go over here.
หมิวทางนี้หมิวทางนี้หมิวทางนี้หมิว
ให้มึงเห็น มันจะช่วยให้ให้พวกมึงเห็นด้วยไง ไม่ใช่แค่แค่กูอย่างเดียว มันจะ reload เร็ว
Hostile over there.
เติร์ดได้เติร์ดนะเติร์ดเลย
Oh, look.
แต่มันเหลือห้าตี
Someone wandered into our safe
อยู่ฝั่งนี้
นะ
space.
แน่เลยอ่ะ กระสุนมาทางนี้อ่ะ
Scanning the area.
มันอยู่นู่นอะ
Target spotted.
อ๋ออยู่ในนี้
Target spotted.
ใช่ใช่ใช่
จะมีหลังมาเปล่าวะ
เยี่ยมหมิวไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยไปเลยเหรอเดี๋ยวมิวมันสองตีนะมันยังไม่จบ
หาอยู่ใจเย็นกูอยู่ ไกลมาก
Enemy spotted. See someone out there. All Father, give me sight.
ไม่ไกลแล้วหมิวไอ้สัส
Arcstar!
กลับมาได้ไหม
Star.
กลับมาได้หรือเปล่า
ได้ <laughs>
กลับมาเถอะ
หมิวกลับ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 
อ้าวเฮ้ย
เขาไม่ตีกันแล้วอ่ะ
Taking a moment to recharge my...
ยิงเลย ยิงเลย
Grenade.
อ้าวทางนี้ไม่ได้นี่หว่า
น็อกแล้วน็อก
กูเกาะแดงไอ้เหี้ย
น็อกแล้วหนึ่งน็อกแล้วหนึ่งน็อกแล้วหนึ่ง
Frag grenade sent.
เกาะแดงนั่นน่ะเกาะแดงสองตัวนั่นน่ะ
Reloading!
ตายแล้วหนึ่งเนี่ยตายแล้วหนึ่งเนี่ย
เอากลับเอากลับ เอากลับคืออะไรเดี๋ยวกูดูให้ มันตีข้างหลังเข้าตีข้างหลังเข้ามันตีข้างหลังเข้ามัน
Not getting back up from that.
ตีข้างหลังเข้ามัน
Looks like a care package is coming in. Big things in that.
มันมาไม่ได้มึงกันไว้เลยตีข้างหลังเข้ามาละ
Reloading!
มึงมาเอาก่อแดงมาเอาก่อแดงก่อแดงก่อแดง
เฮ้ยมานี่เคลียร์
มีก่อแดงมีก่อแดง
อ๋อเหรอไหนอะติ๊กเกะ
มาแล้วมาแล้วมา แล้วมันมาแล้ว
Hey, we got bad guys over there.
นี่ไงก่อแดงนี่ไง
Care box here.
เอ้ยทำไมมันไม่ได้อ่ะ
ต้องการไลท์แอมโม
เฮ้ยควย สแกนให้
To heal. Bless
เห็นยังเห็นยังเห็นอยู่ไหมสองสอง
ก็แตกก็แตก
มึงดันไว้เลยพวกมันมาไม่ได้พวกมันอยู่ในแดน
แป๊บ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 นึงแป๊บนึงคุณต้องการ light ammo คุณต้องการ light ammo เออ
Taking damage. Taking a moment to recharge my shields.
มึงดันไว้มันมาไม่ได้
Charging on my shield.
Listen up, I'm getting
ระวัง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 
Recharging my shield.
ก็ก็ก็เอากอกลับมา ก่อน
Taking a moment to heal.
ระวังเสียงข้างหลังนั้น
Recharging my shields.
ระเบิดว่ะเน็ตเป็ด
มันมาไม่ได้วงอะ
Marking our surroundings.
สามตัววะขึ้นมาได้ไงวะปกติที่ซ้ายมัน
ได้กระสุนอะ
กระสุนอะไร
light ammo
Light ammo ตรงนี้พื้นนี่เพียบเลยไม่ใช่เหรอ
มีมีมี
Here.
มาแล้ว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 
มีคนวิ่งมาคนวิ่งมา
ถอยเลยถอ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 ยเราอยู่ตรงกลางแล้ว
มันไม่มา มันไม่มา มันไม่มา
มันมามันมาฝั่งนี้
ไม่ฝั่งนั้นน่ะมันไม่มา มันอ้อม มันอ้อม
Scanning the area.
มาไปมา
เดี๋ยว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 
Hostile right here. Taking a moment to recharge my shields.
หลบมาหลบมา
เฮ้ยเดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย
หลบมามันมีฝั่งนี้หลบมาหลบมาก่อนอะไรเราอยู่ในวง
มันมามันมา มันมาตรงเนี้ย
Over there.
เราอยู่ในวง
พี่เมย์พี่เมย์พี่เมย์ถอยมาพี่เมย์พี่เมย์ถอย
มันมามันมาแล้ว
Battling the enemy.
หลังหลังพี่เมย์หลัง
Understood. They are attacking.
โดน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 มึงเราโดนล้อมแล้วเราโดนล้อมแล้ว
Something good this way.
เราโดนล้อมแล้ว
Marking our surroundings. Taking a moment to recharge my shields.
ดันเลยนะเตรียมตัวซ้ายมาแน่ซ้ายจะเข้าวงเอาโดนมาแล้วตัวซ้ายอ่ะ
ไอเนี่ยมา
Contact with hostile.
อยู่ข้างหน้า
มันอยู่ในนี้นะ มันอยู่ในนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่ในเนี้ย
พี่เมย์พี่เมย์กลับมาทางทางพวกเราหมิวเลยดิพี่เมย์มาทางนี้หน่อยพี่เมย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เมย์พี่เมย์
เดี๋ยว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 
พี่เมย์ไม่อยู่คนเดียวพี่เมย์มันร่วงเหรอวะ
มันขึ้นว่ะมันขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยกูเกือบตกไอ้เหี้ยเอ้ย
Fire. Just giving my shield.
หลังอ่ะ หลังอ่ะ
ไอ้เนี่ยตัวนี้พี่แมวตัวนี้
ไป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 
เฮ้ยเกือบ
เหลือแต่เนื้อมันเหลือนะ
พี่เมย์
ตายแล้ว
มันเหลือแต่เนื้อเหลือแต่เนื้อมันจบแล้วมันเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว มามาเอาตรงนี้เลยเหลือตัวเดียว เออ ทุบดวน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 
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไม่ไหวว่ะ เอ้อ
That was fun.
เล่น คนละตีกัน
Sorry you died.
ใช
มันเยอะมันเย่อะมันมันเยอะ
มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
อืมมันคือวงกลมเดียวกันแล้วอ่ะแล้วพวกตี